สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูมิ้นจะมาสอนในหน่วยที่ 19 นะคะ สวัสดีรักษานั่นเองค่ะ ถ้าเราพูดถึงคำว่าสวัสดีรักษา เราก็ต้องคิดถึงอะไรก่อนคะ คิดถึงความปลอดภัยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณครูมิ้นจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สิ่งของอันตราย เมื่อพูดถึงสิ่งของอันตรายที่อยู่รอบๆตัวเรา นักเรียนคิดถึงอะไรบ้าง คิดถึงอะไรบ้างคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยนะ 1. มีดนั่นเองค่ะ 2. กรรไกร 3. ไม้ขีดไฟ 4. ปลั๊กไฟ 5. เข็มนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ทำไม 5 สิ่งนี้ถึงเป็นสิ่งอันตรายนะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีดกรรไกรและเข็ม มันเป็นยังไงคะ มันเป็นของมีคมค่ะ ถ้าเรานำมาใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้เกิดอะไรคะ เกิดความรุนแรงได้ ยกตัวอย่างถ้าเราหั่นผลไม้ หั่นไปหั่นไป เกิดพลาดขึ้นมา หั่นมือตัวเองก็จะทำให้เกิดเลือดไหลนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าของมีคมเราห้ามเข้าใกล้นะคะ ต่อไปปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟและไม้ขีดไฟเป็นอันตรายยังไงคะ ไม่รู้ใช่ไหม หนูรู้ไหมคะว่าเวลาที่หนูขีดไม้ขีดไฟ แล้วเกิดอะไรคะ หล่นลงพื้นแล้วไปโดนกับผ้าพอดี ก็อาจจะเกิดไฟไหม้ได้ หรือปลั๊กไฟเวลาหนูอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำแล้วเดินมา เตะปลั๊กไฟ เตะปลั๊กไฟปุ๊บ น้ำก็จะหยดใส่ปลั๊กไฟก็จะทำให้เกิด ไฟช็อตหรือไฟไหม้ได้นั่นเองค่ะ หรือถ้าหนูเอามือสองมือไปแหย่ในปลั๊กไฟก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าดูดได้ ดังนั้น 5 สิ่งนี้นะคะ หนูห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด ถ้าหนูจะใช้งานหนูก็ต้อง ใช้ในการควบคุมดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ห้ามนำมาเล่นเด็ดขาดนะคะนักเรียน ต่อไปสัตว์ที่มีพิษ เรามาดูกันดีกว่าว่า สัตว์ที่มีพิษมีอะไรบ้าง 1. มีงูนั่นเองค่ะ 2. ผึ้ง 3. แมงป่อง แล้วก็จะมีอะไรคะพวกตะขาบพวกอะไรอีก พวกตะขาบแล้วก็ อะไรคะ ตุ๊กแก แมวพวกนี้ก็อันตรายนะคะถ้าหนูเข้าไปใกล้มันอาจจะ แมวอาจจะข่วนหนูหรืออะไรคะ ตุ๊กแกอาจจะกัดหนูได้ดังนั้นถ้า เจอสัตว์พวกนี้หนูก็พยายามออกห่างๆแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปหยอกหรือเข้าไปตีมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำร้ายหนู ต่อไปค่ะโยงภาพที่มีความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวคุณครูทำตัวเล็กลงก่อน โยงภาพที่มีความสำคัญกันนะคะภาพที่1ภาพอะไรคะ นักเรียนเห็นไหมภาพที่1ภาพอะไรภาพมีดนั่นเองค่ะ อันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าเราเล่นมีดหรือว่าเราใช้งานมีดแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดจะทำยังไงคะจะเกิดอะไรขึ้น ภาพไหนดีก็จะเกิดมีดบาดนั่นเองค่ะต่อไปงูถ้าหนูเดินไปอยู่ในที่รกๆแล้วเกิดเหยียบงูเข้า งูมันจะทำอะไรหนู มันก็จะกัดหนูนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่หนูอยู่บ้านหนูก็ต้องทำความสะอาดบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่างูมันชอบอยู่ในที่รกๆถ้าบ้านหนูรกงูก็จะเข้าไปอยู่ได้นะคะเด็กๆหรือเวลาที่หนูไปในที่ที่มันมืดๆแล้วก็อาจจะเป็นป่าหนูก็ต้องพกไฟฉายไปด้วยนะคะ ต่อไป ชิงช้า อันตรายเกิดขึ้นยังไงนะ 1. หนูอาจจะตกชิงช้าได้ 2. เพื่อนอาจจะแกว่งชิงช้าแรงก็ทำให้อะไรคะมาชนกับหัวหนูได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เห็นเพื่อนเล่นชิงช้าหนูก็เดินออกห่างๆหรือเวลาหนูขึ้นเล่นหนูก็ต้องแกว่งเบาๆนะคะ นี่ต่อไป ปลั๊กไฟอันตรายที่เกิดจากปลั๊กไฟคืออะไรคะเอามือไปแหย่ปุ๊บ เกิดไฟช็อตนั่นเองค่ะ เก่งมาก มาต่อไปเรามาแยกพยัญชนะจากคำกันดีกว่า อันนี้คำว่าอะไรคะนักเรียน มอีดอ มีดพูดพร้อมกันมอีดอมีดมีพยัญชนะกี่คำคะ มีอยู่2คำมีตัวอะไรบ้าง 1. มีมอม้า 2. มีดอเด็กนั่นเองค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย อะไรคะ ปืน ปออือนอปืนอ่านพร้อมกันปออือนอปืนนั่นเองค่ะมีพยัญชนะกี่ตัวคะเด็กๆมีอยู่2ตัวมีตัวอะไรบ้าง1มีปลอปลาแล้วก็มีนอหนูนั่นเองค่ะ แล้วสระอือล่ะเป็นพยัญชนะไหม ไม่ใช่นะคะสระอือเป็นสระนั่นเอง ต่อไปเข็ม สะกดยังไงนะเข็มขอเอะมอเข็ม เอาใหม่ขอเอะมอเข็มมีพยัญชนะกี่ตัวคะ2ตัวเหมือนกันนี่มีขอไข่แล้วก็มีมอ มา คำสุดท้ายหรือเปล่าลองสุดท้าย คำว่าอะไร ตะปู ตะปูสะกดพร้อมกันตออะตะ ตออะตะ ปออูปูอ่านว่าตะปูมีพยัญชนะกี่คำคะ มีกี่คำ มีอยู่2คำเหมือนกันมีอะไรบ้างมีตอเต่าแล้วก็มีปลา ปลานั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นคำสุดท้ายแล้วแหละ คำว่าอะไรคะนักเรียนคะ คำว่าค้อนนั่นเองค้อนสะกดยังไงคออนอคอน คอนไม่เอก คอนคอนไม่โทค้อนเอาใหม่ อะไรคะ เอาใหม่นะคะค้อน ค้อนมีตัวพยัญชนะกี่ตัวคะเด็กๆคะ มีอยู่3ตัวมีตัวอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ คออะไรคะคอระฆัง แล้วก็ ออ่างสุดท้าย นอหนูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย จบไปแล้วสำหรับหน่วยที่19สวัสดีรักษา อย่าลืมนะคะว่าสิ่งของที่อันตรายก็จะมีของมีคมปลั๊กไฟแล้วก็ไม้ขีดไฟมีอะไรอีก ถ้าสิ่งไหนที่หนูคิดว่าเป็นอันตรายหนูก็ต้องห้ามเข้าใกล้นะคะถ้าเป็นของมีคมพวกมีดพร้าหรือพวกกรรไกรอะไรหนูก็ต้องห้ามนำไปเล่นเด็ดขาด ส่วนสัตว์ที่มีพิษก็จะชอบอยู่ในที่รกๆหรือ อะไรคะ ที่มืดๆนั่นเองพวกงูตะขาบ อะไรอีกจระเข้อะไรอ่ะมีพิษหมดเลย ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆค่ะ หนูอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้นก็สอนจบไปแล้วในหน่วยที่ 19 สวัสดีรักษานั่นเองค่ะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะเช็คงานให้ตลอดเลยนะเด็กๆ แล้วเรามาดูกันว่าจบ 1 เทอม จบภายใน 1 เทอมนักเรียนจะมีคะแนนเก็บเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในหน่วยที่ 20 นะคะ บ๊ายบาย